สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงนะฮะรอบ preliminary นะครับสำหรับ Miss Universe Thailand 2021 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะถึงรอบ final แล้วนะฮะก็หลังจากที่ดูจบไปสดๆร้อนๆ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า โอ้โห ต้องปรบมือให้กับทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม TPN หรือว่าทีมช่างไฟทุกๆ อย่างนะครับ ทีม Production คือทำได้สุดยอดมากๆ พี่เอี่ยวเก่งมากๆเลยนะฮะ คือเรารู้สึกได้เลยว่าเขาใช้เวลาทำแบบในการย้ายสถานที่หลาย ๆ ครั้งจนได้มาเป็นที่นี่ แล้วก็สามารถที่จะได้ฉากที่แบบอลังการ คือผมเชื่อว่าโอเคใน hall อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะไปดูวันจริงด้วยก็จะได้เห็นว่าเฮ้ย hall มันเป็นยังไง แต่ว่าที่ดูจากทางบ้านในจอทีวีอ่ะคือสวยมาก คือ perfect มาก คือทุกอย่างลงตัวนะฮะสำหรับ top 10 หรือว่าเอาเป็น top 15 แล้วกันของผมนะฮะสำหรับครั้งนี้เนี่ยรอบ prelim ก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมดูเก็งเอาไว้ในรอบแรกมากนักนะครับ คนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไงเขาก็นอนมาจริงๆ แล้ววันนี้คือเป็น queen มากๆนะครับ นั่นก็คือ MUT 27 นะฮะแอนแอนชิลีสกอตแคมิสนั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแอนเนี่ย speech พูดออกมาได้ touching มาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาจบประโยคได้ว่า "I see you, I hear you, and I'm here for you" โอ้โห คือผมดูแล้วแบบขนลุกซู่เลยทุกคน แล้วก็คือ speech ที่เขาพูดถึงเด็ก ๆ ที่โดน excluded หรือว่าโดน judge นะครับ ในการที่ไม่ fit in กับ standard ของสังคมเนี่ย เป็นอะไรที่สอดคล้องกับแคมเปญของเขานั่นก็คือ real size beauty ออกมาได้แบบดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็ดูลงตัวดูพอดี แล้วก็เรื่องการเดินนะชุดว่ายน้ำคือใครบอกว่าแอนหุ่นไม่ดีต้องบอกเลยว่า เฮ้ย หุ่น firm ขึ้นเยอะมากนะครับ ดูลงตัวมากๆ รอบชุดราตรีผมว่าดูแบบเรียบแล้วก็โก้ แต่ว่าอาจจะเพิ่มการเดินได้อีกนิดนึง คิดว่าฝึกกันได้นะครับ แต่ว่ายังไงแอนเนี่ยคือ top 3 แน่ๆ100%เลย แต่ว่าจะมงไม่มงเนี่ยอยู่ที่ว่าจะมีใครมาปาดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับสองนะครับ คนนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคือที่ผ่านมาเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่ว่ามาเป็นรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยที่ทำให้แบบ oh my gosh คือแบบสุดยอดมาก แล้วพอมาเป็นรอบนี้ก็คือต้องยอมรับว่าเธอเดินมาเหมือนลอยมาจริงๆนะครับ นั่นก็คือ MUT 23 น้องแตงกวานั่นเอง อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าอยากเห็นสาวไทย ลุคไทยผิวคมเข้มที่พูดภาษาอังกฤษได้ ส่งออกนอกเหมือนกัน ซึ่งแตงกวานี้ก็คือแบบคำตอบของหลาย ๆ คนเลยนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วรอบนี้เนี่ยคือในเรื่องของการเดินชุดว่ายน้ำแล้วก็การเดินชุดราตรีเนี่ยคือแตงกวาทำได้ดีมากๆ อาจจะมีสะดุดบ้างนิดนึง แต่ว่ายังถือว่าลงตัวคือผมเชื่อว่าออร่าของเขาเนี่ยเปล่งปลั่งออกมาเลย ติดอย่างเดียวว่า speech ที่พูดตอนเปิดเนี่ยรู้สึกยังไม่คม ยังไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ ก็ถ้าแตงกวาได้เข้า ซึ่งผมคิดว่าได้เข้าอาจจะ top 3 แน่ๆเนี่ย เราได้จับไมค์อ่ะจะทำอย่างไรที่จะพูดออกมาได้แบบ touch แล้วก็จับใจคนมากที่สุดนะครับที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือน้องอูลี่นั่นเองนะครับ MUT 24 นะครับก็เป็นน้องที่สนิทของผมคนหนึ่งนะครับ อยู่กับพี่เอคิสโมเดลด้วยกัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอูลี่เนี่ยก็คือพัฒนาการเขาเป็นคนที่แบบนี่กราฟขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็คือเป็นสาว commercial จริงๆ สปอนเซอร์หรือว่าแบรนด์ต่างๆ น่าจะรัก เพราะว่าสามารถที่จะหยิบจับอะไรก็สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสินค้า Product นั้นๆได้หมดนะครับ วันนี้เนี่ยรอบ speech ต้องบอกว่าอูลี่เลือกที่จะพูดภาษาอังกฤษ ซึ่งอาจจะพูดออกมาได้ไม่ค่อยยังไม่คมเท่าไหร่ คือผมยังฟังแล้วยังไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่ออะไรกันแน่นะฮะ คือผมว่าน้องพูดภาษาไทยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่า แต่ว่าในเรื่องของการเดินไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดราตรี ซึ่งโอ้โห ได้inspiration นะครับมาจากอนักสุนามุนนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักรบหญิงของทางอียิปต์ซึ่งโอ้โหดูแล้วเหมือนแบบเฮ้ย inspiration เก๋มาก ๆ เพราะปีนี้คือธีมของเขาเนี่ยก็คือแบบ Warrior of Universe ใช่ไหมครับ คือทุกคนจะมาเป็นนักรบเพื่อไปต่อสู้ตามคอนเซปต์ของ MU เขา ซึ่งพอหลาย ๆ คนผมเห็นนะ ไม่ใช่แค่น้องอูลี่เนี่ย หลายคนคือมีเดรสที่แบบ inspire มาจากแบบ Woman Goddess หรือว่าอาทีนาหรือว่าเทพพิทักษ์ต่าง ๆ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบมันส่งพลังมาก ๆ ซึ่งพี่ประกาศก็ดีไซน์ชุดของอูลี่ออกมาได้ดีมาก ๆ นะครับ คนที่ 4 นะครับ คนนี้เนี่ยผมให้ตีตื้นขึ้นมาเลย เพราะว่าตอนแรก ๆ เนี่ยยังรู้สึกยังดาวในตัวเขาอยู่นะฮะ นั่นก็คือ MUT 2 หรือว่าน้องเทรินาโบเทสน้องขนมของเรานั่นเอง คือตอนแรกที่บอกว่าดาวเนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามีความกังวลเขายังติดกับอยู่ในกรอบอยู่ แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ย preliminary เนี่ยเขาทะลุกรอบตัวเองออกมาได้แล้วทุกคนคือรอบชุดราตรีคือ oh my gosh มาก คือ dress คือโอ้โหเป็นผ้าพลิ้วนะฮะ แล้วดูสง่ามาก ส่วนรอบชุดว่ายน้ำคือ body คือ strong มาก แข็งแรงมาก คือทำได้ดีมากๆ แล้วก็รอบ speech ซึ่งผมว่าน้องเขามีปัญหาในหลายๆรอบที่ผ่านมา คือการพูดเร็วบ้าง การไม่เข้าใจภาษาไทยบ้าง แต่วันนี้เนี่ยเขามาพร้อม speech ที่คมฉับฉับฉับคนที่ 5 นะฮะ คนนี้ก็ยังคงยืนยันเป็นคนเดิมละกันนะครับ นั่นก็คือน้องเมย์เมลินดา MUT 29 นั่นเอง คือเมย์วันนี้เนี่ยแต่งหน้าออกมาคือโอ้โหแบบหลายคนพูดกันแล้วคือเหมือนสาวฟิลิปปินส์เลย คือแบบดูแซบดูคม โอ้โห บล็อกตาดำคือสวยมาก หน้าสวยจริงๆทุกคน แล้วก็คือเรื่องการเดินเนี่ยก็ไม่ติดอยู่แล้ว speech ของเขาก็พูดเป็นแรงบันดาลใจเป็นการส่ง power ให้กับผู้หญิงหลายๆ คนได้ดีเลยนะครับ คือผมว่าเมย์เนี่ยคือลงตัวมากๆ แล้วก็ กอง MUT เนี่ยไม่น่าจะปล่อยให้หลุด top 5 ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือเขาน่าจะเก็บเมย์เอาไว้ทำงานต่อในอนาคต ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่น่าจะทำงานร่วมได้ง่าย คนที่ 6 นะครับ คนนี้ผมก็ยังยืนยันแล้วก็ยังเอาใจช่วยน้องมากๆเลย นั่นก็คือน้องลาร่านั่นเอง คือจริงๆแล้วทุกๆ รอบที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือเป็นเด็กอายุ 18 ที่แบบเฮ้ยมีสมองแล้วก็มีความ intellectual มาก และที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆคือวันนี้เนี่ยน้องเดินดีมากต้องปรบมือให้กับช่างหน้าช่างผมจริงๆ คือใบหน้าของน้องเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัว แต่วันนี้เนี่ยลงตัวมากๆเลยนะทุกคน แล้วเวลาเดินแล้วยิ้มเนี่ยคือดูสวยดูสง่ามากๆนะเจ็ดนะครับ คนนี้เนี่ยผมให้เป็นแบบหนึ่งในม้ามืดที่แบบเซอร์ไพรส์และตีตื้นขึ้นมาเลย นั่นก็คือน้องเอลซ่า MUT 22 นั่นเอง คือวันนี้เอลซ่าคือ top form มาก ๆ เลยนะทุกคน คือรอบ speech พูดได้แบบคมชัด แล้วก็มีพลัง คือเนื้อหาอาจจะไม่ได้ Impact มาก ๆ แต่ว่าสิ่งที่เธอพยายามนำเสนอออกมาคือดีมาก ๆ ส่วนรอบการเดิน โอ้โห คือแบบชุดว่ายน้ำชุดราตรีคือ 10 10 ทับ 10 เลย คือดีมาก ๆ นะฮะ เอลซ่าเนี่ยม้ามืดจริง ๆ นะ ไม่แน่นะ ถ้าคะแนนเก็บในรอบที่ผ่านมาดีเนี่ย อาจจะแซงขึ้นมาเป็น top 5 ก็ได้ ใครจะรู้ คนที่ 8 นะครับผมก็คนนี้ก็ยังถือได้ว่าเรื่อยๆ มาเรียงๆนะฮะ นั่นก็คือน้องหงนั่นเองนะครับ น้องหงน้อง The Face ของผมนะครับ ก็จริงๆแล้วหงเนี่ยมี performance ที่ยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าติด top 10 อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างว้าวในระดับที่ โอเคอะ average นะครับ ก็คือเดินดี แล้วก็ทางชุดราตรีชุดว่ายน้ำทำได้ดี speech ก็โอเค คมมากตอนจบที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ย คือแบบบอกว่าจะ represent ผู้หญิงยุคใหม่ในตัวเขาเนี่ย อันนี้คือดีมากๆ คือหงตอนนี้ผมว่า top form ละของหง แต่แค่ว่าจะแซงขึ้นจากคนอื่นยังไง แค่นั้นแหละนะฮะ ส่วนคนที่ 9 นะครับ คนนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในคนที่ผมให้อยู่ใน top 10 เมื่อรอบที่แล้วนะฮะ นั่นก็คือน้องมดนั่นเอง แต่มดเนี่ยอาจจะตกลงมาบ้าง เพราะว่าแรกๆเนี่ยมดค่อนข้างโดดเด่นมากๆ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่figure สวย เป็นคนที่โครงหน้าเด่น แล้วก็นำเสนอความเป็นไทย ความเป็นภาคอีสาน local ออกมาได้ดีมากๆ แล้ววันนี้เนี่ย speech ของมดคือจริงใจมากๆเลยนะ คือแบบ touch ผมมากๆ แต่ว่าเรื่องของการเดินโดยรวมเนี่ยผมว่ามดยังค่อนข้าง play safe ไปนิดนึง คือดูแล้วยังมีความเป็นนางแบบอยู่นะฮะ ก็หวังว่าคือจะทำยังไงดี ถ้ามดเนี่ยจะโชว์ให้เห็นรอบ final เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือชุดราตรีถ้าได้เข้ารอบนะฮะ ให้คนเห็นว่าเฮ้ยมดเนี่ยมีของมากพอจะเข้า top 5 ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ คนที่ 10 ของผมนะครับ ซึ่งคนที่ 10 เนี่ยเอาจริงๆ คือก็แบบชั่งใจอยู่หลายๆ คนเหมือนกันนะ ใจจริงเขาบอกใช่ไหมว่าจริงๆแล้วจะมี top 15 นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอพูด 6 คนเลยแล้วกันว่าน่าจะเป็น 6 คนที่น่าจะอยู่ใน top 15 คนแรกเลยนะครับ คนนี้คือม้ามืดตัวจริงทุกคน น้องมินนั่นเอง MUT 16 เฮ้ย คนนี้คือ Where have you been นะฮะ คือน้องไปอยู่ไหนมา คือแบบว่าตอนแรกคือไม่ได้อยู่ในสายตามากขนาดนั้นนะครับ รู้ว่าเป็นน้องน้องเป็นพยาบาล แต่พอวันนี้เนี่ย speech ตอนเปิดที่น้องพูดถึงเรื่องของการเพิ่มค่าแรงให้กับเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ว่าเขาไม่ได้ต้องการได้รับการยกย่องว่าเป็นแบบฮีโร่หรือเป็นนักรบในชุดขาว แต่เขาต้องการที่จะได้เพิ่มค่าแรงกับความเหนื่อยที่เขาต้องไปเสี่ยงชีวิต เฮ้ย อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบจับต้องได้มากๆ แล้วผมฟังแล้วแบบคือน้ำตาซึมตามเลยอะคือเหมือนเขาเป็นกระบอกเสียงจริง ๆ แล้ววันนี้ผมให้เป็น top form เลยในเรื่องของ speech คือน้องพูดได้ดีมากที่สุดเลยก็ว่าได้ พอพูดได้ดีปุ๊บเนี่ยมันส่งผลให้พอรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีเนี่ยผมก็เลยสนใจเขามากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็สนใจเหมือนกัน และ surprisingly ว่าน้องมินเนี่ยคือทำได้ดีหมดเลยนะ ชุดว่ายน้ำคือ body สวยมากคือ curve ดีมาก แล้วชุดราตรีก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน มินเนี่ยไม่หลุด top 10 แน่ๆผมว่าเป็นม้ามืดตัวยงได้เลย มินนะครับผมก็คนที่2นะฮะก็จะมีน้องลูกตาลนะฮะสาวหมวยของเรา ซึ่งผมเชื่อว่าด้วย performance โดยรวมการพูด speech ภาษาอังกฤษได้การเดินชุดว่ายน้ำชุดราตรีที่ดีเนี่ยลูกตาลน่าจะติด top 15 แน่ๆนะครับอีกคนนึงสายป่านนะฮะสายป่านนี่เป็นคนที่จริงๆผมเชียร์ในช่วงแรกๆมากเพราะว่าเป็นเกษตรกรสาว ซึ่งแบบดูเป็นอะไรที่น่าค้นหามากๆ และลุคสาวไทยด้วย แต่สายป่านเนี่ยไปเรื่อยๆ คืออาจจะ drop ลงมาบ้าง แต่ว่า overall performance ก็ยังดีอยู่นะ ผมว่า top 15 เนี่ยไม่น่าจะหลุดนะครับ อีกคนหนึ่งน้องมีมี่นั่นเองนะครับ MUT 01 มีมีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มารอบที่ 2 แล้ว แล้วเขา represent ความเป็นชาติพันธุ์ของเขาออกมา ได้ค่อนข้างดีมาตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าใครจำกันได้ในรอบแรกมาจนถึงรอบนี้เนี่ย คือมีมีพัฒนาขึ้นเยอะมาก สวยขึ้นเยอะมาก รอบชุดว่ายน้ำคือเดินดีมาก วันนี้ก็คือทำได้ดีตลอด top 15 เนี่ยไม่น่าหลุดแน่ๆนะครับ คนที่ 5 นะฮะ คนนี้คือจริงๆเป็นความชอบใน attitude แล้วก็ใบหน้าส่วนตัวเลยก็คือน้องมิเอะนะฮะมิลินนั่นเองนะครับมิลิน MUT 18 มั้ง เออคือคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมชอบใบหน้าเขาตั้งแต่แรกๆละแล้วพอมารอบหลังๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแบบคนนี้มีของนะ แล้วพอเขามาพูดเป็นกระบอกเสียงเรื่องการเมือง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน่าสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นมิลินน่าจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เข้า top 15 ได้นะครับ และคนสุดท้ายนะฮะคนนี้คือ คิดอยู่นานนะครับ เพราะจริงๆ ตอนแรกคือเรื่องน้องเพิร์ดแต่น้องเพิร์ดเนี่ยไปเรื่อยๆ คือ performance ดีในเรื่องของการเดินอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าเรื่องพูดอาจจะยังไม่ดีมาก วันนี้เนี่ย prelim เนี่ยมีนิดา นิดาเป็นอีกคนหนึ่งที่พุ่งขึ้นมาเลย แล้วไม่แน่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าคะแนนเก็บน้องเป็นยังไง แต่วันนี้เนี่ย performance น้อง top form มากๆ อาจจะหลุดเข้า top 15 เป็นคนสุดท้ายก็ได้ นี่นะครับก็เป็น top 5 นะครับไปจนถึง top 15 ของผมนะครับ หลังจากที่ดูรอบ preliminary จบนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีความเห็นคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าถ้าใครชื่นชอบเชียร์คนอื่นนะครับ หรือคนไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันรอบ final นะครับ เพราะผมจะไปดูที่งานจริงด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ